เตยล่าแล้วค่ะพี่น้องเปิดสะอ่อนแต่ละคนปาดมันยังหลักคือได้ฮอดรางวัลน้ำป่า
เข้ามาข่อยเสียงจาง
ปลาของพี่วัดเบิดเลยบ่เนี่ย
ผู้เดียวบ่นี่
ปาด
โอ้
เพิ่นว่าข่อยเสียงจาง อันนี้ของข่อยบ่ว่า
นี่ของข่อยบ่นี่ โอ้ยของเขา
ปาดพระเอกวรชัยแหม่
วรชัย
งานแรกแหกมานคักแท้ฮะ
วรต่อ วรชัยวรต่อ ว่ายังก็ วรชัยวรต่อ
ปาดแต่ละคนแหม่
เอ้ย คนแหกมัน แต่แหกโก
ปาดพี่น้องแต่ละผู้แต่ละคน
ของไผล่ะนี่
ของเจ้าบ่แม่นบ่ของเจ้าเฮียโน่นน่ะเอาแม่ <laughs> ของลาวปาดพี่น้อง
ครับสวัสดี
ปาดมานคักพระเอกเข็มปาดเอา
เอาแม่ขึ้นบ้านดูเนี่ย
ปา
ยอมยอม
ยอมบ่คันพระเอกงานแรกเด้อนี่
เออ
โพดโพบักโมบักแตง
อันนี้ได้สองพวงหนึ่งอันนี้เบิ่งดู
พระเอกอันวรชัยวรต่อ
หนึ่ง พี่น้องคนแหกมาให้มือแรก หนึ่ง
มาสองสามสี่ห้าโอ้ยบ่ายผิดพวง
สอง โอ้ยโอ้ยโอ้ย พวงคนละพวง
คนละพวงใช่ไหม
ปาดหาพวงอันนี้เบิ่งหนึ่ง
เออ หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
พวงที่สามเตะอ่ะพวกนี้คือยอนเด้อ
โอ้ย
มันหนาวเตะ
มันมันเผา
มันหนาวมันเลย
มันหนาว
มันมันเลยหอม
เออโอ้ยแพ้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 เลยแพ้เลยแพ้
ปา แพ้บ่ขนาดงานแรกเด้อนี่
เออแพ้เลยแพ้เลย
ปางานแรกแหงมาขอจักช่อเนี่ย
เดี๋ยวนะ
ขอจักช่อเนี่ยบ่ขอแต่งงานเตะ
ช่อนี่คือพ่อแม่ตองหูแต่งงานครับผม
ปาขอบคุณค่ะโอ้ยสะอ่อนเพิ่น
เอากูมาแม่
เอาอีหลีเนี่ยเอาอีหลีเนี่ย
อะ
อีหลีเนี่ย
ลงไปข้างเวทีผมจังเสียวขึ้น
โอ้ยนอนนึกว่าแม่นให้อีหลีดีใจเบิดเว้ยมานข้างมานเนี่ยเอาเอาเอารวยๆเฮงๆปัง
สาธุขอบคุณครับ
ๆยกแรกแหงมาน
ยกแรกแหกมันยกแรกแหกมันพี่น้องเพิ่นแหกมันให้
อืม อืม
วันนี้พบกับพระเอกเบิร์ดครับ
โอ้พระเอกเบิด
ว่าสิมาถอดรูปอยู่ว่าจะเป็นเงาะมื้อเนี่ย
ปา บอ
เพิ่นแบบบ่ล้ำช้ำมื้อเนี่ย
ฮะ
นี่แฮมันนี่แฮมันเพิ่นว่าเปิดวง
โอ้ยว่าสิมา
เอาเบิ้งผู้อื่นหอบมาไล่เจ้าคือหอบพัดลม
การบ่ได้บ่ลงอาจารย์นักดนตรีเฮา
เอาให้ถามแน่เพิ่นหอบมาไล่ทั้งนี้คือหอบเกือบ
เอาบัน
ให้ถามแน่
ไปหมดเลยท่าน
เออสะอ่อนมาลัยแต่ละคนพี่น้องเอ้ยโพดโพอาดเบิงพี่น้องเบิงอีกก่อนเบิงเท่าใดกับบ่เบื่อ
นะเฮ
เบิงจะมาคือกฐินลอยฟ้าเด้อ
ตองอูนี้นะโอ้ยใหญ่
ให้ได้
เนี่ย
เป็นนักจิตงานไงกับ
ถ่ายรูปก่อนเนี่ย
ฮะปวดแขนแล้วจะถือน้ำป่านอนบ่ได้หนักพวกอันช่อดอกไม้ได้จะหนักน้ำป่าห่วงน้ำป่า
ห่วงอย่างนี้ ห่วงห่วงน้ำปลาพ่อม
เอาไว้จะใส่น้ำยาขนมเส้นบ่
แมนเอาอันนี้อันนี้คือความจริง
จริงเหรอ
ใช่ใส่ยี่ห้ออื่นมัน มันมัน อ่ะอันนี้อันนี้สาบานเลย
จริงๆเหรอ
ใส่ยี่ห้ออื่นมัน
โอ้ยเอามาเมื่อวานนี่บ่
ฮะ
อันเอามาเมื่อวานก่อนนี่บ่
แมนใส่ยี่ห้ออื่นมัน มันบ่นัวทอม
เออ
ใส่ปริมาณเท่ากันบาง
ต้องต้อง ต้องแบกกุ้งอย่างเดียวมันบ่
ใช่ต้องแบบอื่นมันนัว
อืม
เอฟช่วยหน่อย
อย่าปิดไฟ
ก็ไม่ได้ว่าสิมา สิมาแบกกงแบกกุ้ง
เบิงใครเป็นลูกท่านทูตเผยตัว
เอาตาน้องมา เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าไปซื้อยาอีเขียวตาใบโพไงมากินเด้อ
ปะ
ยาอีเขียวไงตาใบโพไงน่ะคือเจ้าหั่นล่ะ
อย่าง
เท่า
บ่แมนเขาบอกให้เจ้าซื้อไปใส่ขนมเส้น
ปากอ้าปาก
ที่ว่าที่ว่าเขาเจอตาปลาวันนั้นเขาจะไปซิเซอร์ตาว่าเสียง
ป้าสะอ่อนพี่น้องแต่ละผู้แต่ละคนโอ้โอ้โอ้
หัวมากแต่เศร้าสอบ
อืม
รถมาได้จุดสอบ ฝนตกมาแต่เศร้าสอบ
ติดติดมูนี่แล้วมาไล่
ทุกอย่าง เรามีหอน
มาไล่ในบ่ได้แบบนี้ จังแมวล่ะเอาจังนอกมาถึงมูนี่ เนี่ยตัดผ้า ครับคนจะไม่ตามผ้าห้อง แล้วแมวล่ะเป็นมือจะได้รู้สึกตัวคนมันเนาะเงินหมื่นเงินพันอยู่ยังไง
ได้สามร้อยดีใจแห้ง ได้มาไล่แบ่งยี่สิบสามร้อยสิบห้าเลย ดีใจจริง
เป็นจากไหนแม่นางเงือก แม่แม่จะจะ แม่นางเงือกคือหอบหางเขาเอิ้นแม่นางเงือกเจ้าหอบหาง
แค่นั่งเหงือกหอบหาง
มาสวัสดีแต่ละคนพี่น้อง
ที่บ้านนี้ตรงนี้เพราะว่า ทุก เขา เขายัง นะครับ ฝากแฟนๆสำหรับ ที่เขาอะไรนี่กำลัง ที่สนับสนุน support แต่ว่า ค่อยไปว่ายังอยู่สาวน้อยแรงยังกินได้อีกโดน ยังจะขายได้อีกโดน ยังจะ อีกโดน ดีใจน้ำนะครับ จนมีร้านอาหารอยู่ของเจ้าของระยำตำนัว เอ่ออายังเป็นหนี้อยู่พันหนึ่งอยู่
<laughs>
พอแมนก็สิก็สิบ่เอามาก็สิเอามาบ่ได้ให้มื้อนั้นพันหนึ่ง ไปฮอดร้านประมาณบ่ายสอง
ของเบิด
ของมันหมดแล้ว
โอ้
ก็เลยเหลือแค่เอาเนี่ยเนี่ยเขาสิบอกเขาเลย
ที่ใช่ครับร้านไม่ใช่
อยู่กันนวล อ่าโน่นเนี่ยกันนวลอ่าเส้นไปศรีละนวลเยื้องๆกับสถานีตำรวจ
อ่า
สี่แยก
อันนี้มันอ่า
เนี่ยวัดมานี่แหม
นี่แหม
ผมได้สองพวง
นี่แหม
อันนี้ได้ห้าพวง
นี่แหม
พี่น้องเพิ่นบ่เคยเห็นแม่แหน่หันเพิ่นก็เลยแหกมันให้ก็โอดโพ
ดีใจดีใจน้ำอายอีหลี
แม่น
ไม่ใช่
ดีใจนำเลาเนาะ
พวง
งานแรกแหกหมาน
มาบนเวที
พระเอกวรชัยรถแห่เต้ยสะเดิด
เล่าเล่าเล่าเอาตรงคือคิดว่านะคิดว่านะ คือจากคนมันถือเส้นนี่มันไม่ได้เมืองกันยากเอง เอาอีหลีเด็เนี่ยคือเด็แม่น
แล้วไทย แล้วไทยยูทูบมือได้คลิปที่ผมว่า คนหัวจักคือบ่ทราบ
สะออนแต่ละผู้แต่ละคนเนาะพี่น้องเนาะ
พันกว่าอะไร
มาลัยน้ำใจจาก เอฟ ซีแฟนคลับ
จังเสร็จคนมันมันไม่ได้เมืองกันยาก คนมัน
ขอบคุณ
มันมันมัน
มาลัยน้ำใจทุกบาททุกสตางค์เนาะ
ที่ว่าเล่าเล่า คือทุกคนเนี่ยที่ที่ยืนอยู่นั่นคือ คนหูผู้ดี คือ เราจะอยู่ร่วมกันอีกโดนแต่ละคนเราก็
เฮ็ดเอา
โอ้ดีใจน้ำดีใจเอาสร้างเอา อ่ะ นี่แต่สีดีเป็น
ความสมัครตัวล้วน
เป็นเอาชุดผู้ใดเป็นชุดผู้ใด
ชุดไอ้
โอ้สุดยอด
โอ้เก็บมาหลายอันหัวม้อนไหนอ่ะหัวม้อนนี่ของไอ้
<laughs>
หัวม้อนไอ้เกมหัวม้อนไอ้เกมต้องเข้า อันผู้ใดก็น้องน้องต้นเอฟเอฟ เอฟ ที่ว่าอันนั้นนะ
อะ
ท่านยศเอฟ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  แค่สามพันแล้ว บ่ได้แล้ว ไม่ได้คลิปน้ำมูโทรศัพท์
ฮะ โทรศัพท์เป็นหยังอีก
มันถ่ายถ่ายแล้วมันสะดุดสะดุดสะดุด
ฮะ
มันถ่ายแล้วมันสะดุด
โอ้มันสะดุด
ไม่ได้เฮ็ดคลิปน้ำมู
พระเอกเข็มบ่ได้ลงคลิปพี่น้องมื้อนี้ โทรศัพท์พังพะนะ อืม เออ ให้มันมานให้มันมานโอ้สุดยอดอีหลีเด้นี่งานแรกแหกมานเด้นี่
นี่คือคือ
เออ พระเอกวรชัยวรต้อสะ <laughs>
คือเปิดหัวมาดีเลย
เออมานมานมานเอามานอ้ายมานมานดีใจน้ำดีใจน้ำดีใจน้ำ
ไปนอก
รวยรวยเฮงเฮงปังปังเฮ็ดหยังก็ขอให้หุ่งให้เฮือง ให้ลุงให้เรื่องมาถึกหม่องถึกบอลแล้วล่ะคือบอลแล้วว่าล่ะ เออ คนเฮามีเส้นสิดังไปหน้าสิมั่งสิมีไปหน้าแล้ว
สาธุครับ
อืม
จะได้ไปเบิ่งแม่หาแพงแกงขี้เหล็กสู้ผมกินได้มื้อเด้อ
เบิ่ง เนาะแม่นแม่นเบิ่งกันเนาะ
อยู่ให้น้ำเนี่ยเวลาเพิ่น
เออ อืม
ขอบคุณครับนี่แหละ คือความงามความดีของพี่น้องคนเห็น
แม่นทุกบาททุกสตางค์ตัวเพิ่นสิให้เฮาได้เด้
พี่น้องก็ดีใจเบิดครับผมได้ซ้ำได้ก็ดีใจเบิดนี่คือกำลังใจจากพี่น้องนะครับที่มอบให้นะครับเพราะว่าสินายสิได้นะครับ
อืม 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 อืม
คือบางวันนี้ผมสิบ่ได้หลายกับผมก็ดีใจที่เก่าผมก็ขอบคุณหลายๆสำหรับที่นะครับมาลัยที่มอบให้ตนวิมลชัยนะครับ
อืม ได้เท่าใดก็ดีใจเบิดนะอ้าย
นะครับได้ซ้ำนี้ก็ดีเบิดนะครับพี่น้องนะครับเฮ็ดดีต่อไปพี่น้องนะครับ
อืม อืม
บ่มีใครเห็นเทวดาเป็นก็เห็น
แม่นจ้ะ
พี่น้องนะครับเฮ็ดดีต่อไปนะครับขอให้พี่น้องขอให้พวกเราคิดดี
ครับ
แม
ทำดี่
น
นะครับทุกคนเพิ่นเบิ่งอยู่นะครับ
รักในองค์กรรักในสิ่งหน้าที่การงานที่ตัวเองทำ
แม่ แม่นครับผม มีหยังก็ซอยเหลือกันไปเนาะน้องวรชัย
เอ อแม่น
ครับแม่นได้
นะครับทุกๆทุกคนนะครับบ่มีหยังก็
จ้ะ
ซอยกันไปเนาะ
แม่น
นะครับขอบคุณนะครับรางวัลน้ำใจสำหรับ
ค่ะ แม่น
นะครับนะครับ
เนี่ยเงินซุบาท
พี่น้องคือจังน้องฝนนะครับ เอฟ ซี ยู เอสเอนะครับแม่พรนะครับ
คือจังเรื่องสุดเรื่องหยังนี่อ้ายเราบ่เคยเว้าเอาเงินว่าจังซั่นจังซี้เดะเราให้ด้วยใจแบบว่าให้ใส่ด้วยความแบบว่าเห็นน้องมาอยู่ใหม่บ่มี
เออ
นี่
อืม
น้องแม่น
ก็ใส่ไปอีหลี
แม่นแม่นแม่นซอยกับ
ครับผมแต่ว่า
ครับน้องน้องบ่มีก็ให้ใส่
แต่ว่าถึงถึงสิบ่เว้าแต่ว่าเราก็ต้องมีน้ำจิตน้ำใจต่อต่อผู้เพิ่นมีน้ำใจต่อเรา
มัน
ก็ต้องมีแนวตอบแทนคือเก่า
เออ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณครับพี่น้อง
ความความตอบแทนกันอันนี้กันอันนี
แม่นแม่นค้รับ
ซึ่งกันและกันมันโอเคแล้วมันดีแล้วบ่ต้องไปคิดอีหยังมากมายซุมื้อนี้เนาะอ้ายเนาะอยู่ในอยู่ใน
ซึ่งกันและกัน แม่นครับแม่ครับ
ฮักกันไว้ฮักกันไว้
ทางฮักกันไว้เฮ็ดหยังก็ซ้ำ
ครับ
แม่
เออสิ่งที่อ่าเฮ็ดแล้วคิดว่ามันสิควรอยู่กับหมู่ฮักหมู่ฮักพวก
ครับ
อยู่กับหมู่สิ่งใดมันบ่อันนี้ให้มัน อันนี้กับหมู่ได้จังซี้นะ
ครับผม
เออ
ขอบคุณครับพี่น้องครับขอบคุณครับขอบคุณสำหรับไลน์เด้อ
เห็นบ่ เออ อ้ายก็ยังเสียสละเอาสูทเอาหยังมาให้อันนั้นอันนี้เออ
นะครับเนาะให้ไอ้เบาก่อน <laughs> ขอบคุณสำหรับไลน์นี่นะครับพี่น้องครับนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับต้นนิมนต์ชัยลำเพลิน
โอ้ ละ
Official ครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ตรงนี้ได้พี่น้องเด้อนะครับผมพบกันวันที่ห้านะครับเปิดวงรอบที่สองนะครับพี่น้องครับนะครับขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจครับผมครับสวัสดีคร
อืมอืม
ครับพี่น้องครับผม
ับนี่ครับ ซ้ำนี่ละไรนี่เดี๋ยวซ้ำนี่นะครับผมดีใจคือเก่าดีใจคือเก่านะครับดีใจคือเก่า
เออได้เท่าใดก็เอาล่ะสุบาทสุตตังค์สุภสิจกให้เฮาได้
ขอบคุณหลายครับ
มันไว้อีกกันวันที่ห้า
เออ
ก่อนสิ
ครับ
ไม่ได้ยินนะ
ทุกบาททุกสตางค์ซัวเพิ่นสิจกให้เฮาได้เพิ่นฮักเฮาอีหลีเด้เพิ่นค่อยให้เฮาเอออันนี้ก็บ่ฮู้เด้นี่ว่าว่าสิได้ปานนี้แม่นบ่
แม่นครับบ่ได้บ่คิดเลยบ่คิดเลยครับผมบ่คิดเลยว่าสิได้
บ่ได้คิดเลยแม่นบ่เออ
มาลัยหลายปานนี้ครั่บ
แม นแปลว่า
บ่คิดบ่ฝัน
ความฮักความแพงจาก เอฟ ซี ขอบบุญขอบคุณ
ครับ
เอฟ ซี ที่ฮักที่แพงที่คอยสนับสนุน
แม่น
อ่าเพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์กว่า
อันนี้มึงเด้อนี่อันนี้
เอฟ ซี จากฮ่องกง
โอ เอฟ ซีจากฮ่องกง
อ่า เอฟซีจากฮ่องกง
ครับผมจากฮ่องกงครับ
กำลังใจ เอฟซ
กำลังใจ เอฟซี
ี
มึงเนี่ยโอ้พี่น้องครับ
อันนี้
อันนี้ของเงิน
แม่เฒ่าบ่
แม่เทาครับผมแม่เทา
แม่เฒ่าโอ้ได้หลายพวงอยู่ดีใจน้ำดีใจน้ำ
ดีใจน้ำดีใจน้ำน้อง
อันนี้
อันนี้คุณ
มาไม่ได้สำนีถือว่าสุดยอดเด้
ยัง พี่ยังนี่
จรันดาบ่
สุดยอดอีหลี
พี่จรันดาขอบคุณพี่จรันดานะครับ
เออ อ่าเอาเอาโศกโศกมันมันอ่าพี่น้อง
เฮ็ดดีทำดีไปน้องเฮ็ดดีทำดีคิดดีฮักองค์กรฮักเอฟซี
อืมแมนเฮ็ดดีทำดีไปเฮ็ดหน้าที่
ทุกคน
อืมสู้หน้าที่ก็คองไปเฮ็ดไป
ครับอันนี้ของแม่ชวีวันนะครับ
ทำหน้าที่แต่ละหน้าที่ให้แมน
อันนี้ของแม่แคทนะครับแม่แคทนะครับขอบคุณหลายๆนะครับ
จ้า จ้า อ่ะอ่ะพี่น้อง
อันนี้ของใช่หรอ โอ้
โอ้ยเฮียแล้วพุ่นอะไรลายจะว่าเฮีย
อันนี้ของแกนคูนมาสั่นของลูกไส้กระดาษมันเป็นเสีย
ฮะ กระดาษรูดยังเออมัน
อันนี้เสื้อไผ่ครับครับผมอันนี้เปียกน้ำตาไหลเลยผมเห็นซื้อว่าแกนคูนนี่
อื ม ของ
ลูกไส้ลูกไส้ครับ
ลูกชายบ่
ครับ
อ๋อของน้อง
ผมก็ยังบ่ฮู้ว่ามาได้จังใดสิเนี่ย
น้องแกนคุณฝากมา
ครับ
อ๋ออ่ะเป็นกำลังใจให้เนาะของลูกชายเพิ่นอ่ะอ่ะพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้เอาไว้สำนีเนาะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กด
ครับ
subscribe กดติดตามช่องตองอู ลำเพลิน Official สุผู้สุคนลำลำรวยรวยสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองมั่งมีสีสุขเงินไหลกองทองไหลมาตลอดปีตลอดไปค่ะรวยรวยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆกับเราพี่น้องครับผม